สบายดีพี่น้อง พ้อกันคลิปสองพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังกะเกียมจัดพาเพลพี่น้อง จัดพาเพลในงานศพเนาะ ของพ่อเฒ่าพันธุ์นี่แหละพี่น้อง พาเพลก็จะมีอยู่เก้าพาพี่น้อง เป็นฮีตคองประเพณีของเพิ่นเนาะ ให้จัดเก้าพา สิมาจักองค์หรือว่าองค์หนึ่งสององค์ก็ให้จัดเก้าพาพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังติบข้าวเอาขึ้นเมือเทิงเบิดเลยได้นาง
เอาขึ้นมาแล้วมาแต่พาข้าวนี่
เอาขึ้นไปเทิงเบิดเลย
บ่แล้วตลาดมา
สแกมได้ปู วู้มีการส่งกันอีก บ่ยอมขึ้นเทิงอีก ย่อผ้าขาวเพลเนาะพี่น้อง
ใส่ใส่บ้างที่พระเวทมันต้องมีบ้างได้ บ้างบ้างพระเวทสี่บ้างเด้ เออ แต่พระเวทพา พาเขาหาหาให้เพื่อนให้มันต่างหากหาให้ผู้ตายเวทเขาเวทเขา เออต้องเวท ใส่ ที่เทียนผักแห มีสี่บ้างใส่
ตอนนี้เฮาก็ขึ้นมาเทิงเฮือนเนาะพี่น้อง
เอา
พาพี่น้องขึ้นมาแต่เฮือนมาเบิ่ง
ตั้งใจตั้งใจพี่นาง หันหน้าหันตาบัดนี้นะโมตัสสะ
เพิ่นถวายทานเนาะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิทัง ทานังเม มาตกาภัตตัง สาปริวารัง ปาริสุทธัง
โรโควินาศตุมาเตภวะ สเจตังวุธาปัญจายโยจัตตารโอธรรมาวัฏันติอานุวัน
สัมมา
ตอนนี้เฮาก็
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
สิมาขอขมาเนาะลูกหลานสิมาขอขมาพ่อเฒ่าเนาะ
ภะคะวะโต อะระหะโต
ให้อโหสิกรรมเพราะว่า
สัมมา
วาจา
สัมพุทธัสสะ
ได้
นะโมตัสสะ
หรือว่ากายที่ว่ามัน
ภะคะวะโต
รับละล่วงล่วงเกินเพิ่นไปเฮาก็สิมาขอขมาเพิ่นเนาะพี่น้อง
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายกัมมัง วาจีกัมมัง
อันนี้คือแม่ขาว
มโนกัมมัง สัพพังโทสัง ขมะตุโน กายกัมมัง วาจีกัมมัง มโนกัมมัง สัพพังโทสัง ขมะตุโน กายกัมมัง
พี่น้องตอนนี้เฮาก็เริ่มกะเกียม สิเอาอัน ศพลงมาแต่เฮือนเนาะ
กูจะไปขายน้ำขายได้
อันนี้คือแม่ขาว ก็มีอยู่แปด แล้วก็มี จั่วบวชจั่วก็สามเนาะ ไปห้องมาแล้วไหมเขาลุงคิงเขาน่ะเด้ เอาเคลื่อนย้ายเลยเนาะพี่น้อง อ้าวสิเอาลงมาทางใดเนาะน่ะ เพื่อนก็สูงแน่พี่น้องเอ้ย การลงมาก็ลำบาก เอาเนาะ ตอนนี้ก็เอาศพลงมาแต่เฮือนแล้วพี่น้อง
แต่บ่มีผู้เนาะ
ที่เมื่อท่อนใดบ่มาสิเมื่อมื้อนี้
โดย เอาลงป่าลงหยังได้แล้วก็
เต็มบ่คน
เต็ม
เต็ม
หลายเติบแม่นเบิดเป็นหยัง
เต็ม เมื่อนั้นตำรวจเนาะตา
กำแพง ตลาดผู้ขา
ลงทางแดง โทรร้านมา
อันแต่ทางดำออกไปบ้านไกลเถอะบ่
ประมาณสี่ลัก
โอ้ไกลเถอะเนาะเดี๋ยวเราสิตกคันไดเลยบัดนี้
มันเมาเลยนะมันเมาแล้วคนอยู่บ้าน
บ้าน
ถ้าแบกนักตกปวดมาหามา
นี่ไดพี่น้องบ่
โอ้ยมันมาไปเรื่องพี่น้องมันไปเลยมาหามา
ไผเขาเจ้า
เจ้านางเกิดว่าเอา
เอาพวกจอมซับออกแล้วก็ล่างเลยแหละ
ตัดให้เขาตัดให้ลูกให้หลานนี่
อ้า จอมซับออกแล้วก็ล่าง
อันนี้เขาเจ้าไปแล้วตลาดเขาเจ้าไปละขายนะ
มันก็ยังแหลนเงินคืนขึ้นจะพาพี่ภาษาไปมาแล้วคืนขึ้นว่าได้แน่
อ่า นั่นแหละเออลูกหลานไปตัดเด้อ เจ้าเฮือนเจ้าซ่านบอกว่าบ่บวชกะยามึงน่ะเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่าน
เออ ไปไปตัด
ฮะ ไปตัดรถ
ว่าสิไปที่โคตร
อืมเฮาบ่ได้เป็นลูกเขาเจ้า
เราบ่
ร้านนั่นแหละ
เป็นแล้วบ่เหมาะให้เอื้อยให้น้อง
ตัดตามหีตามคองตัด
แพงเลยครับ
ฮะโอ้ตะแพงบ่แม่นลูก
ข้าวเด้อเครื่องบ่ทันเบิดเด้ออันน่ะเครื่องแล้วยังบ่ลายมึงก็ต้อยเอ้ย
นี่สรจนากันนั่งรถอีแตกเพื่อสิไปปราสาทพุ่นแหละพี่น้องถ้าพี่น้องนั่งรถอีแตกก็ห่วยห่วยห่วยเอาดีๆเด้อลูกเอ้ยเอาดีๆเด้อลูกเอ้ยอันนั้นพี่น้องตอนนี้เฮาก็มาฮอดปราสาทบ้านนี่ก็ประตูลืมเลย
บ้านบ้านบัวคำ
บ้านใหม่บัวคำมาฮอดปราสาทบ้านบัวคำเลยพี่น้องเมืองชนมาบ่ทันพี่น้องอืม
ทงไฟทงไฟบริตื่นมันหลาย
อืออ้าวนี่ครบให้แน่นี่
แล้วเราก็ซื้อข้าวแจงแล้วอะไรนะยังเข้าไปด้วยเบบี้
พี่น้องมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดตามฮีตคองประเพณีลาวเนาะว่าเฮ็ดแบบใดมีน้ำมะพร้าวล้างหัวโลง
หัวหน้าหัวหน้ากันเนาะต้องฝากว่ามือสี่กันยังไข่แน่นี่หัวหน้าไปจับไม้หอยอยู่แน่นี่มันบ่งามนะหัวหน้าแบบนี้อ้าวน้องจักแล้ว
จับไม่ลูกพี่มาแล้วว่าแบบคัดกันอยู่แล้วเด้อ
หัวหน้าปากว่ามือสี่กันยังไง
รถ
อันนี้หัวหน้าบ่ไปหาจับให้
ส่งศพ คนก็มาหลายเติบอยู่พี่น้อง นี่คือภาษาบ้านเพิ่นเนาะ บอกว่าให้เอาหัวกันนะ ตอนนี้กำลังเข้าไปวางถูก ไหวตามประเพณีแหละพี่น้อง เออ
พยาธิเก่าพยาธิหลังก็จะปะไปโลด มาทนา
มันสิเหลี่ยมเหลี่ยมแน่นะพี่น้องเพราะว่า แดด อันนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวรจนาขอจบไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องพบกันคลิปในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เด้อพี่น้องเพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆของสาวรจนาสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าบ๊ายบายพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนเนาะ